สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาพี่ป้านาอาเพื่อนๆมาดูบอนซี่อีกนะจ๊ะเมื่อวานเราพา ลงแปลงกันไปแล้วเนาะมีคนบอกว่า เฮ้ยทำยังไงป้าอ้อยทำยังไงบอนซี่ลงแปลงอะไรยังไงไอ้แปลงที่ป้าอ้อยปลูกเนี้ยนะ ไม่ได้ทำยังไงหรอกทำด้วยแบบความรีบๆไม่ได้รีบหรอกก็คือแบบมันไม่มีกระถางที่จะใส่ชิ้นผ้า ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนก็เลยว่าตรงนี้มันว่างป้าอ้อยก็คือ เอากระเบื้องแตกที่มันเป็นรอนวางค้างก้อนเลยไม่มีอิฐบล็อกไม่มีอะไรเลยหลักการง่ายๆแล้วก็เอากระดาษหลังที่ป้าอ้อยตัดแล้วอะตัดที่เลือดจากแพ็คเพื่อนๆอะธรรมดาจะไปเผาใช่ปะที่มันเป็นเศษๆป้าอ้อยก็มาลองพื้นอะหน้าตึ๊บเลยหน้าเสร็จก็ใส่ไอ้พวกกากไอ้ที่ร่อนใบก้ามปูอะ มันจะเลือกกิ้งเลือกก้านเลือกไม้ผู้ๆป้าอ้อยก็ใส่เข้าไปอีกพอใส่เต็มปั๊บป้าอ้อยก็เอาดินแต่ถ้าพี่ป้านาอาไม่มีก็ซื้อดินทุ่งโปะข้างบนได้เลยจ้ะแล้วก็ใส่ใบแต่ป้าอ้อยไม่ได้ใส่ใบก้ามปูนะเนี่ยเพราะว่าป้าอ้อยใส่ไอ้พวกกากพวก การที่มันไม่ผุอ่ะ ที่มันผุๆแล้วร้อนออกมานะใส่ไปแล้วพอเอาใบก้ามปูมาปลูกในนี้แล้วก็เอาดินที่เปลี่ยนกระถางที่มันไม่ดีที่เปลี่ยนกระถางทุกอย่างเลยนะใส่ในนี้ทั้งหมดเลยจ้ะ แล้วก็เอาเนี่ยปลูกแล้วก็เอาใบก้ามปูไปโรยนิดๆใบก้ามปูจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่จะใช้แต่ไอ้ที่มันเลื่อ อุปกรณ์ที่เลื่อจากในส่วนนี้แหละที่ใช้เนี่ยจ้ะมันก็ขึ้นดีนั่นก็คือดินเก้าดินที่เปลี่ยนกระถางไปแล้วพอบางอันมันก็มีเนียวบางอันไม่มีเนียวป้าอ้อยก็ปนกันไว้ก็เลยไอ้นี่ทิ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นออกมานี่จะต้อง <laughs> ย้ายมาใส่กระถาง5 นิ้ว 6 นิ้วเลยนะเนี่ย ไม่งั้นเดี่ยวมันเต็มมันแน่นจัดมันไม่ลงหัวก้าวจะให้ลงหัวมันแน่นจัดอีกเดี่ยวต้นเล็กๆมันไม่โตเนาะเดี๋ยวต้องเอาต้นโตมาใส่อีกยายบอกมึงว่าจะเอาไว้สิ้นปีกูว่ามันต้องนั่นก่อนจริง ตอนนี้วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาพี่ป้านาอามาดูขอบคุณนะจ๊ะมีแนะนำมาอีกว่ามันคือสุรเส้นบอนต้นนี้เดี๋ยวจะเอามาค่ายด้วยวันเนี้ยวันนี้จะค่ายกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะแต่ก่อนจะค่าย8 นิ้วยากจะพามาดูบอนซี่ที่บอกว่า ผ้าหัวหรือจะป้าจอมพี่ป้านาอาจะทำแบบไหนกันแล้วแต่อันเนี้ยป้าอ้อยผ้าชิ้นออกมาอันนี้คือคุณยิ่งทองม้วนผ้าได้ทั้งหมดจำไม่ได้ละได้ไม่ถึง10 ต้นหรอกประมาณ 6-7 ต้นก็ค่ายจนเลือดซ่องต้นนี้แหละอันนี้คือต้นแม่อันนี้คือจอมนะนี่ป้าอ้อยให้ดูเด้ออันนี้คือจอมที่ป้าอ้อยแบบว่า ตัดเลยตัดโคนแล้วก็เลื่อน1 ใบ แต่ไม่ได้ว่าตัดทิ้งจนหมดเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็คือเนี่ยนี่คือต้นแม่เขานะออกดอกนี่กำลังออกดอกนี่เห็นปะจ๊ะนี่คือต้นแม่คุณยิ่งทองม้วนเพื่อนๆเนี่ยเข้ากับเพิ่งจะกัดซี่นี่กำลังเริ่มม้วนและใบไม้ใบข้างในเนี่ยเนาะเพราะไอ้ตอนที่ผ้านั้นใบเขาม้วนเลยนะจ๊ะแล้วตอนนี้ป้าอ้อยก็เลยมาบอกพี่ป้านาอาว่าถ้าเกิดใครยังเสียดายต้นแม่ที่มีต้นแม่สวยๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องล้มต้นล้มจอมหรืออะไรอะปาดเข้าไป ปาดแค่เอาหัวตรงตูดอะเอามาผ้าแค่นั้นมันก็ขึ้นเนี่ยป้าอ้อยก็มาแค่นี้อันนี้ปาดไปก็เกือบครึ่งหัวนะจ๊ะเลือดแต่ป้าอ้อยเลือดจะเลือดจอมเยอะไม่ได้ปาดติดเลยป้าอ้อยจะปาดแบบเลือดจอมเยอะเนี่ยก็ได้มาตั้ง7-8ต้นก็ค่ายได้แล้วเนี่ยก็เป็นลูกของมันเห็นปะเป็นลูกของเขาเนี่ยเห็นปะจ๊ะเนี่ยนี่ก็ใบเริ่มม้วนละแก่ละเริ่มม้วนละเริ่มกัดซี่ละเนี่ยค่ายไปมันได้หมด7ต้น6ต้น7ต้นนี่แหละเนี่ย เพื่อนๆสามารถทำได้จ้ะเห็นไหมก็ยังมีต้นแม้ที่สวยอยู่เนี่ยไม่ต้องล้มจอมไม่ต้องอะไรเลยเข้าก็แข็งแรงดีเห็นป่ะเนี่ยมีดอกด้วยมีดอกด้วยนี่แล้วป้าอ้อยก็ทำอีกต้นหนึ่งนะก็จะมี เนี่ยบ้อเงินโน้ตอยู่เลยนู้นน่ะยังสวยอยู่เลย ยังเป็นในนี้อยู่เลยป้าอ้อยตอนแรกว่าจะเอาจอมนะไปใส่ไว้อีกแปลงหนึ่งในที่เป็นจอมที่ว่าผ้าหัวปาดอะไรมาแล้วเนี่ยจะเอาจอมไปไว้อีกแปลงหนึ่งแต่ยังเคลียร์ไม่เสร็จตรงนั้นจะเอาจอมไปไว้เพื่อให้เข้าเกิดลูกเกิดเต้าลื่นตั้งต้นขึ้นมาไม่เราก็จะได้แม่พันธุ์ที่คงเดิมแล้วก็สวยๆอยู่เหมือนเดิมเนาะอันนี้คือคุณยิ่งทองม้วน นี่เอามาให้ดู เหมือนก้องมัน ซี่มันแก้มดีจังเลยเนี่ย ซี่มันไอ้นี้เนี่ย เขาปรับยังไงเนาะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่ต้อนะจ๊ะพี่ป้านาอาโหมันเหนื่อยพูดไม่ค่อยจะถูก เหนื่อยนี่ขอบคุณมากนะจ๊ะที่บอกต้นอะเพราะว่ามันนั่นแหละมันเหมือนกันแล้วก็มันจำไม่ได้สุรเซนมีคนบอกมาแล้วว่าต้นนี้ชื่อสุรเซนนี่ให้ว่าจ๊ะนี่เกิดใบ สุมันมีใบเขี้ยวมันสุรเซนหรือมัน เอาให้แน่นะแต่มีคนบอกว่าเป็นสุรเซนเนาะกอนี้แต่ก็คือเนี่ยมีใบเลือบเขี้ยวขึ้นมาอีกเลยเนี่ยสวยแต่ป้าอ้อยได้มาในนามรณพักนี่แหละต้นเนี่ยป้าอ้อยก็ทำไมไม่เหมือนของป้าอ้อยก็แล้วแต่แหละเนาะว่าจะยังไงยังไงแต่วันนี้ป้าอ้อยก็จะเอามาค่ายอันนี้บอนซี่ฟอร์มกอเลยเนาะ ค่ายในนามอะไรดีสุรเซนเนาะเพราะมีคนบอกว่าเป็นสุรเซนป้าอ้อยแต่ใบไม้มามันเขี้ยวแรดมาอีกแล้วนะ <laughs> ปวดหัวกับอีบอนใบยาวๆเนี่ย บอกเลย ชื่อ แม่ค้าบางคนก็นั่นแหละเหมือนบอกค่อยเพื่อนๆชื่ออะไรก็ไม่รู้ เห็นว่าเมื่อนี้ใบยาวค่ายเหมือนกัน บอก ลงไปหมดแต่ละอย่างขอโทษนะตะกร้าขอโทษจริงไม่ใช่หมุกตลกนะไม่รู้จริง ได้มานามไหนค่ายนามนั้นมาเอาไปทิ้งไหมเอามาเขียนชื่อไหม ชื่อสุรเซนป้าอ้อยว่ามันจะเป็นรณพักจริงๆนะเนี่ย <laughs> มันเคี้ยวเลยเนี่ย มันเคี้ยวมาเนี่ยเอาแต่กูเปลี่ยนแต่ป้าอยู่นี่แหละ สุรเซน สุรเซน กระถางนี้ป้าอ้อยขอที่300เลยจ้ะพอแบบฟอร์มกอธรรมชาติวันนี้ป้าอ้อยจะมาขายกระถาง8 นิ้วพี่ปานาอาทุกอย่างไม่มีค่าจัดส่งเด้อจะต้องคิดค่าส่งซ่องกระถางค่าส่งที่70 บาท นี่สุละเส้นเพื่อนแล้วก็กอแน่นๆอย่างนี้มีทั้งหมด5ต้นเป็นกอธรรมชาตินะจ๊ะอันนี้ไม่ได้รวมกอเลยนี่ใบไม้ออกมาเคี้ยวแรดเมื่อนว้าและเมื่อนหล่นผักเมื่อนว้าเลยจะมีใบเนี้ยที่นอนมันกินที่ป้าอ้อยบอกตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะ300 บาทจ้ะกระถางที่หนึ่ง เอาลูกอันนี้มาไว้ตรงนี้ก็ อากาศร้อนเนาะ ฝนไม่ตกมา3 วันแล้วนะบ้านป้าอ้อยนะ สงสัยเขาให้คนแก่ไปทำบุญฝนก็เลยไม่ตกปึ๊บ ต่อไปกระถางที่สองกระถางที่สองนี่คืออัมพร นี่อัมพรนี่ดู ไม้อยู่ข้างนอกหมดแล้วมันมาเกิดข้างนอกหมดแล้วนะจ๊ะอัมพรเนี่ยเห็นปะเป็นบอนซี่ป้าอ้อยผ้าเองนะจ๊ะ ไม่รู้ป้าอ้อยเอารวมกอหรือว่ามันจะเป็นจอมวะ <laughs> แต่อัมพรนะเมื่อมันล้มจอมไปเนาะอันเนี้ยถ้าไม่ก่อธรรมชาติก็รวมก่อเพราะจำไม่ได้เพราะยายเป็นคนปลูกให้เนาะอันนี้อัมพรกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่200เมื่อกี้ใส่ปลาไปอย่าง300อย่าง สุรเส้น300อัมพรป้าอ้อยข้อที่270 บาท250ก็ได้ บอนผ้าเองเนาะอัมพร250ไม่มีแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยบอนใส่เนี่ยป้าอ้อยเคยเห็นเขาเอาไปประกวดด้วยนะยังสวยเลยอัมพร250เพราะว่าซี่มันสวยจ้ะเนี่ยเห็นไหมอัมพรนี่เนาะเนี่ยบอนเก่าอย่างนี้เลยจะเป็นแดงๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้มี3ต้น มันเป็น2ต้นแม่แล้วก็อีก1ต้นลูกป้าอ้อยไม่รู้ว่าก่อธรรมชาติหรือฟังรวมนะจ๊ะเนี่ยแล้วแต่เนี่ยมันเอ็นใหญ่แล้วมันเอ็น5แซงอัมพร ป้าอ้อยจะแบ่งให้1กระถางเพราะว่าป้าอ้อยก็เลือกกระถางเดียวละจ้ะ เก็บก่อนอึ๊บเดี๋ยววางเรียงให้ดีๆ เรียงรอฝน ต่อไปต้นนี้ก็โอ้อันนี้ต้นใหญ่ไฟกระพริบกอใหญ่มากเลย อันนี้คือสุนทรภู่จ้ะ สุนทรภู่โวฮ่าน ใครยังไม่มีเอาไปสะสมเพื่อนๆเนี่ยให้ดูนี่ ลูกออกมาเต็มตอนแรกค่าอยู่ต้นใหญ่ๆนะนี่อันนี้ลูกมาเต็มขนาดนี้เลยนี่นะจ๊ะสุนทรภู่สุนทรภู่กอนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเหมือนกันมีซ่องต้นแม่แล้วก็อีกสามต้นลูกจ้ะนี่ ข้อที่300 บาทจ้ะ300 บาทสุนทรภู่ เอา280ก็ได้อะ สุนทรภู่280 บาท ราคายังไม่รวมส่งเด้อแต่เนี้ยได้กอธรรมชาติไปเน้นๆเลยอันนี้สุนทรภู่280 ต่อไป อันนี้เขาเรียกพระยามนพระยามนบอนเก้าบอนเก้านี่ ต้นแม่หนึ่งต้นลูกหนึ่งพญามนอยู่กระถาง9 นิ้วเนาะยาวๆแบบนี้เขาเรียก9 นิ้วปะพญามนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทพญามน เอาไปนี่แหละ ไม่เอาไปไหมเอาไปได้เมื่อเรา พญามน250พญามนนี่ใครชอบบอนใบแดงๆจุดๆถ้าเกิดซี่เทพารักษ์เม็ดเขาจะเป็นซี่แดงนะจ๊ะพญามนเม็ดซี่ขาวๆแบบนี้เด้อ มันคนละแนวกันเด้อ ต้นนี้คือเทวกรรมลังรักเพื่อนๆโอ้โหดูราก อันนี้บอนอยู่พึ่งโพนะจ๊ะ ไม่มั่นใจว่าฟังไว้รวมกันหรือว่าเป็นกอธรรมชาติแต่เนี้ยมีซ้ำต้นในเนี้ยแล้วมันพึ่งโพนี่ไง มันมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะเนี่ยมันมีด่างตรงนี้ด่างตรงนี้น้อยๆเนี่ยบอนพึ่งโพเทวกรรมลังรัก ไม่รู้ว่าแก้จะป้ายเปล่าแต่คงไม่ป้ายหรอกอันนี้ป้ายแล้วอันนี้ป้ายไปหน่อยนึงรอดไหมไม่รู้กำลังคลี แต่อีตอนที่ก้อนยุบนะป้ายอยู่ เดี๋ยวห้าป้ายก็ อะไรก็ช่างเอาป้ายก็เทวกรรมลังรักกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเหมือนกันจ้ะ ในท่าหนะไม่ป้าย <laughs> ยังไม่ป้ายป้ายยังไม่ชัด เทวกรรมลังรักนะจ๊ะอันนี้เนาะ เทวกรรม ลังรัก250 บาทจ้ะ250 บาทวันนี้ค่ายกระทั่งแปดเด้อค่ายกระทั่งแปดนะจ๊ะ ทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทเมาเมาที่ซ่องกระทั่งค่าส่ง70นะจ๊ะ ถ้าซ้ำกระทั่งไม่ไหวนะจ๊ะ อ้าวต้นนี้ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์อันนี้ป้าอ้อยจำได้ว่าฟังไว้ซ่องต้นแต่ตอนนี้ลูกขึ้นโผล่มาแล้วแหละอีกซ่อง นี่น้ำไหม้ออกมาขนาดนี้โอ้โหแล้วซี่เจ็บๆอย่างนี้ อันที่จริงว่าจะฟังไว้ปลูกไอ้นี้แหละแต่เอามาค่ายก้อนมีอยู่4-5กระถางทศกัณฐ์กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่300เพื่อนๆ300มีซ่องต้นแม่และหนึ่งต้นลูกแล้วก็กัดซี่ ชัดทุกใบนี่ให้ดูทศกัณฐ์ชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ300 บาท ไม่ได้เคี่ยวอื้อนะลูกก็เริ่มมีใบมาแล้วนะจ๊ะ ลูกก็เริ่มกัดน้ามาแล้ว หัวน่าจะใหญ่อยู่เพราะว่ามันอยู่ห่างจากแม่มันเยอะอยู่นะเนี่ย ทศกัณฐ์300 บาทกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ ต่อไปต้นนี้ แก้วมังกรแก้วมังกรต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่260 บาทจ้ะแก้วมังกร แก้วมังกร260 บาท เอาป้ายเราสวย แก้วมังกร260ป้าอ้อยแยกมาจากนอกที่ป้าอ้อยเคยให้ดูนะเพื่อนๆจำได้ไหม เมื่อต้นเดือนนั่นแหละ แยกนอมานานแล้ว เอาไปได้แล้ว260 บาทต้นใหญ่ไฟกระพริบ แต่ตอนเนี้ยเต็มหน้าตักตรงนี้เอาใหม่เดี๋ยวขยับ ต่อไป อันนี้หัวใหญ่เลยเนี่ยเลี้ยงไว้ <laughs> เลี้ยงไว้ลืมเลยมันไปอยู่ในโดงไปอุ้มมันมา <laughs> แล้วก็มีอะไรนี่มีไม้ด่างอยู่ในนี้ด้วยหนึ่งต้นอันนี้คุณรัตนาวุฒิจะคุณรัตนาวุฒิต้นนี้โอ้โหดำหมดก้องก็ดำคุณก็ดำทันคุณ กัดซี่มาแล้วเฮ้ยไม้มีหัวนะป้าอ้อยเลี้ยงมานานแล้วเนี่ยคุณรัตนาวุฒิว่าจะไม่เอามาค่ายนะค่ายสักหน่อย คุณรัตนาวุฒิป้าอ้อยข้อที่270 บาทมีไม้ด่างอะไรต้นหนึ่งด้วยไม่รู้เอาไปลุ้นเอาเอง270 บาทคุณรัตนาวุฒิกระถาง8 นิ้วเด้อ ถึงจะมีต้นเดียวแต่หัวใหญ่เด้นี่ดูโคนก็รู้แหละ เนี่ย นี่คุณรัตนาวุฒิเปิดหน้าแบบนี้แล้วเด้อ270 บาท หนึ่งต้น ต่อไปต้นเนี่ย อะไรนะ อะไรนะพัด อะไรวะ นึกไม่ออก อะไรนะใบกลมๆด่างๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้อะ อะไรพัดวะ ลืมไปแล้วอะ เนี่ยเคยเอามาค่ายอยู่พี่ป้าหนาอาจ้าจำได้ปะ ที่จำชื่อไม่ได้ข้อ250 บาทไม้มีหัวนะจ๊ะอันนี้ไม้มีหัวไม้ใหญ่นะจำชื่อไม่ได้เด้อ จำชื่อ ไม่ได้ บอกชื่อให้ด้วยเด้อ250 บาทนี่กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยใบจะกลมๆกระดูกอย่างนี้มันจะมีป้ายด้วยนะจ๊ะป้ายหรือมันจะกัดซี่ไม่รู้เป็นแดงๆเนี่ยมันมาเรื่อยๆเนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่เส้นละรู้แบบนี้ตอนแรกมันก็เคี้ยวๆแล้วมันก็ข้าวอีกอันนึงมันชมพูแล้วมันก็ข้าวพอกับหม้อจินดาเลยงง ต้นนี้รวยล้นฟ้าใส่แม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้เลยล้นฟ้าต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่280โอ้โหอันที่จริงนี่ต้อง300หมาย3 ปีเลยเนี่ยข้อ300ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าไม้นานแล้วจะรวยล้นฟ้าปลูกมา2 ปี3 ปีแล้ว ป้าอ้อยข้อที่300 บาทต้นใหญ่ไฟกระพริบ ใหญ่จริงๆดิ ไม่ได้พูดเด้ขนาดการนี่ใหญ่กว่าไอ้นี้ของป้าอ้อยอีกไอ้รอดไอ้พันนี้อีกนี่รวยล้นฟ้าอันนี้นะจ๊ะ300รวยล้นฟ้า300ต้นนี้ศิลาเพชรนี่ศิลาเพชรนี่ก็หัวใหญ่หัวใหญ่ไฟกระพริบเลยนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบป้าอ้อยข้อที่270 บาทศิลาเพชรต้นใหญ่นะต้นใหญ่นะจ๊ะ ต้นใหญ่ไฟกระพริบเลย พรุ่งนี้จะเป็นวันจันทร์ ไม่รู้ว่าป้าอ้อยจะส่งทันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไปรษณีย์พรุ่งนี้ของจะเยอะ แล้วก็วิ่งครึ่งวันอาจจะส่งวันอังคารเลยนะจ๊ะไม่ต้องตกใจว่าถ้าให้ไปไหน เพราะวันอาทิตย์มันไม่ได้ส่งอยู่แล้ว อันนี้ชมพูทวีปมี3ต้น300 บาทจ้ะ นี่ใบไม้ออกมาชมพูเป็ดเป้เห็นอย่างนี่เห็นปะจ๊ะเนี่ยชมพูด่างทุกใบจ้ะ300 บาทชมพูทวีปนี่3ต้น และต้นนี้คือเล้าปี เล้าไม่เล้าเปล่าต้องเล้าปี นี่เล้าปีกอนี้ป้าอ้อยกอธรรมชาติเด้อค่ะ ข้อที่300 บาทโอ้โหเลี้ยงมาตั้งนานมันได้เท่านี้แหละ เลี้ยงเนี่ยกระเทอะกระเทินมานายทองเม่นอีกต้นนึงนะนายทองเม่นเล้าปีมาเชี่ยวมากันทะกะ โอ้โห กว่าจะนั่นแหละ ตามที่เห็น มีป้ายปะเนี่ย เล้าปี มีซ่องกอแบ่งกันอีกกอนึงไม่ใหญ่เท่านี้ เล้าปีซุนกวนยังห้าไม่เจอเลย300 บาทจ้ะ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการผ้าหัวหรือจะป้าจอมบอนซี่ที่พี่ป้านาอาจจะทำแบบไม่ต้องล้มจอมนะจ๊ะให้ถ้าต้นไหนมันสวยน่ะก็ปาดเอาแต่หัวเอาไปทำพันธุ์แล้วก็เอาจอมเข้าน่ะฟัง ปลูกไม่ใช่ฟังปลูกไว้ยังเก้าอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอ <coughs> ขอโทษแตกกอแตกนอกขึ้นมาเองสวยเหมือนเดิมเมื่อบอนซี่เราสวยๆเลยแต่ให้เขียนเอาไว้ว่าจอม พอเวลาเรานั้นถ้าทำอะไรจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า